เรามาว้าวว้าวว้าวดีกว่า
ว้าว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 เริ่มเลยค่ะ
โอเคจ้า ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นว่านี้แครอทแครอท
อ่ะนี่เป็นแครอท อ่ะจะแกะเป็นรูปนกแน่ๆฉันดูละเนี่ยเป็นรูปนกโธ
ไม่รู้อ่ะเธอ เป็ดหรือเปล่า
สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยนกเฮ้ยแต่แครอทอ่ะมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไงมันใหญ่อะมันสามารถที่จะแกะได้
มัน
แครอทอะไรพวกนี้
ก็เหมือนอันนั้นไง
ว้าวว้าวว้าว
เธอล้นมากเลยวันนี้นี่มันเหมือนอันนั้นอะ สมัยก่อนที่เรากินอาหารแล้วต้องแกะสลักผักผลไม้อ่ะ
ใช่
อุ้ยเธอมีขาด้วย
เฮ้ย
มัน Amazing ตรงมีขานี่แหละ
อันนั้นนะดิปกติเราเห็นแต่แบบ
ใช่เป็นตัวไปแล้วก็วางจุกปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีขาด้วยเฮ้ย
เอาวางลงเงี้ย จุกบุกจกบกเงี้ย
อ่ะมาดูกันว่าอันต่อไปจะ ว้าวไหม
What's up What's up What's up man อะอะไรอ่ะสบู่ป่ะ
เป็น
เฮ้ย
ฉันว่าเป็นห่วงอุ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
อ๋อดินสอ
ใช่เป็นสีแต่ทำเป็นรูปแบบ เพศผู้ชายกับเพศผู้หญิงคล้องกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เธอทำไมเขาเก่งแบบนี้และเนี่ยคือกล้องขยายวงจรปิดค่ะสีเล็กๆอ่ะ
ฉันอยากทำบ้างฉันจะทำให้ดู
ดูทีมันจะออกมาเป็นรูปอะไร
ฉันว่ามันต้องเป็นรูปอะไรที่แบบว่า
เราค่ะแต่ว่ามีดอะมีดเล็กนิดเดียวดูแบบชำนาญการมากเลย
มันเป็นมีดแกะสลักเฮ้ยใช้คัตเตอร์เธอ
เฮ้ย
เป็นรูปคนแน่ๆเลยอ่ะ
คืออะไรอะ มีด
หรือไม่ใช่
หาควายหรือเปล่า
โอ้
อ๋อ
เป็นโซ่
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ คลิปพวกเนี้ยดูแล้วต้องว้าวอย่างเดียวค่ะ
จริงมันไม่ว้าวไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้
อ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
มด
ลมควันมดเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเล็กมากเลยนะ
ไส้ดินสอไงเธอ
แล้วเขาก็จะ
อะไรอ่ะ
แกะสลักเป็นมดเหรอ
ไม่เข้าใจ
ฉันว่าใช่เนี่ย
หรอ
ดูสิ เธอมันเล็กมากเลยนะมันแค่มิลเดียวมิลเดียวเองอะ
อ๋อ เธอ
โอ้รองเท้ามด
แล้วตัวกระเล็กกระจิ๊ดกระริดกระดิดมดส้นหรือเปล่า
เล็ก มดยังว่าเล็กแล้วอะแต่
มดตะนอยเหรอ กรองเท้าอ่ะต้องเล็กกว่ามดอ่ะ
รองเท้า มดอะ ต้องเล็กแค่ไหนอะอ่ะอันนี้เป็นการ
เล็กแค่ไหนถึงจะพอ
ใช่เป็นพริกอ่อนนกเหรอ
นกค่ะ
หุย
เฮ้ย
นกโอ้ยเธอ texture
เงาสวยมากดูสิฮะ
จริง ดู texture ของมัน
โอ้โห
ทำไมเขาทำได้ยังไงอะ
สุดยอดอ่ะนี่มนุษย์ใช่ไหมนี่คือ
texture แบบ ละเอียดมาก
ยิ่งกว่าคนขนคนอ่ะเธอ
จริง
มด
อ่ะอันนี้เป็นการ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
แกะสลักดินสอ
แกะสลักดินสอเธอว่าเขาจะเป็นรูปอะไร
ไม่รู้อ่ะโดเรมอนเฮ้ย
เป็นอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเป็นอันนั้นน่ะเหมือนที่เฮราชอบดูอ่ะ
ใช่ ใช่ไอตัวอะไรอ่ะ
ไอ
ที่ปากมันอันเนี้ยเหมือนดอกไม้ดอกไม้กิน
โว
เฮ้ย
ที่มันยิงกระสุนพืชออกจากปากอ่ะโบะโบะ
ใช่ อะไรนะ
โบะ โบะแบบ
แค่ซอมบี้อ่ะเฮ้ยลิปสติก
ซอมบี้ อันนี้ลิปสติกว้าวอุ้ยฉันอยาก
โอ้ my god เธอเขาใช้มีดอะไรอ่ะ
แกะสลัก เธอเชื่อใช่ไหม
อุ้ย มันเล็กขนาดเฮ้ยกดไลค์กดแชร์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะ
หุย ใช่ค่ะทุกคนโอ้
โอ้ my god
เดี๋ยวก่อนจะทานยังไงก่อนถ้าแกะสลัก
ฉัน อุ้ยเก็บไว้ดีกว่า
โอ้
เออแต่ว่าต้องเก็บที่ไหนอะถ้าอากาศบ้านเรามันก็ละลาย
แต่
จาก
ไป มีรูปอะไรอีกเอามาอีก อันนี้เป็นนาฬิกาแน่นอนเลย ใช่ไหม
นาง
ก็ใช่ดู
โอ้โหนาฬิกาเธอ
นาฬิกาเธอ แต่ดู detail นะ
ใช่
สวยมาก
อุ้ยไม่กล้าใช้เลยอะ
สวยมาก จริง
ไอ้ดินสอเนี้ยแบบโอ้โห
คือเขาแกะสลักมาให้ฉันดูแบบฉันไม่ใช้เลยนะฉันจะเก็บไว้
ใช่ อะไรพวกเนี้ยก็คือสมควรที่จะเก็บฉันไม่เก็บ
ฉันทำให้เธอไหม
<laughs> เฮ้ยอันนี้สีโอ้ยปิกาจูปิปิปิกาจ
นี่ ปิกาจู ปีกีกาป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 ีกา
ู จูฮู
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้อะไร
สปอนบ๊อบโอ้โหเธอดูละเอียดมากดูเลยความตะปุ่มตะป่ำของรูฟองน้ำของตัวสปอนบ๊อบอะ
ดูฟันดิ แล้วก็ลงสีลงทุกอย่างคือโอ้โห
โธ
แม่เจ้าว้าว จะให้ฉันว้าวกี่ทีอะก็คือทุกคลิป
ฉันจะปรบมือทุกครั้ง
เลยว้าว
ใช่
ว้าว
ฉันจะปรบมือตลอด
ว้าว
ว้าย ไม่อย่ามาบังใส่ฉันสิอันนี้เป็นอะไร
อะไรอะ
หมี
มังกร
ออกก็อดซิลล่าเธอดู
ก็ซิล่า
texture ของมันฉันชอบตรงที่แบบว่า
โอ้โห
มี
มีความแบบ
ความผิวสัมผัสที่แบบ
มีโค้งมีงอมีตะปุ่มตะปำอันลึกกระตือกอะมุกกระมึก
ใช่ มันดี มันดีฉันปรบมือเลย
มัน แต่ว่า
อ่ะ อันนี้เป็นสุสานคนเป็น
เราจะลองเฮ้ยแบทแมน
ฟักทอง
ฟักทองอุ้ยฮาโลฮาฮาฮาโลวี
ฮาโลวีนไง ที่ผ่านมาฮาโล Mrs. Halloween Mrs.
เกิดนะคะเนี่ยโอเค เฮ้ยเธองั้นอะเราอะอันนี้สีชมพูอะ
สีชมพูต้องเป็น แบ็คพิงค์
เฮ้ยยูนิคอร์น
เธอดูลายมันสิ
สวยรักเธอ
มันหวานมาก
อุ้ยเหมือนแบล็คพิงค์เลยนะ
ใช่
เขาแบบโอ้ยพิงพิง
หวานมาก จริงมันหวานมาก
โอ้โหพิงพิงสวยรักเธอ
สวยเหมือนฉันเลยอ่ะ สีหวานๆก็ต้องเหมาะกับคนหวานๆ
เอา ฉันแซ่บ
เธอแซ่บเหรอเธอแซ่บก็ต้องเป็นสีอื่นแล้วล่ะ
อ่ะ เฮ้ยเมล็ดข้าวเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อ่ะแกะสลักข้าว อย่าบอกว่าแกะสลักข้าวนะเธอมันจะเกินไปละไอแกะสลักข้าวเนี่ย
เฮ้ย
ทุกคนเม็ดข้าวมันเล็กมาก
โอ้โห หมาน้ำ
โอ้เขาใช้กล้องจุลทรรศน์ในการที่แบบว่าแกะสลักเลยอ่ะ
แต่ หรอ
โอ้
ไม่น่าล่ะเธอแต่เธอดูสิเม็ดข้าวสารนะกลายเป็นกอซิลล่าได้ไงอ่ะ
เนี่ย เม็ดแค่เนี้ย
อ่ะ
เนี่ย
เม็ดข้าวหอมมะลิบ้านเฮาเนี่ยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว
เลิศเลิศที่สุด
แต่ Amazing มากเลยนะกับเม็ดข้าวสารอ่ะ
จริง
เราจับมันแทบไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแบบไม้เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใหญ่มัน
เราแค่แบบเนี้ยแค่เนี้ย แต่มันสวยนะ
detail มันดีมาก
ใช่เธอดูดิ
เอ
detail มันแบบชัดทุกรายละเอียดเลยอะ
อ หุยละเอียดละเอียดอ่อนโอ้โห
โอ้โห กล้ามแน่นมาก
เธอ
กล้ามแน่นมาก กล้ามแน่นมาก
ไม่ได้โฟกัสที่อื่นนะคะโฟกัสที่เดียวค่ะ เฮ้ยแผ่นไม้เด้อ
โอ้แต่ ไม้เขาต้องมีการร่างไว้ก่อนว่าเขาจะแกะอะไรนะ
ใช่ ก็ต้องมีแหละ
แล้วเขาก็ใส่ไม้ไปเลยใส่ไปเลยแม่
อ่า เฮ้ยเธอดูดิ มันก็ต้องมีการแบบใช้
ละเอียดมากว้าว
สว่านที่แบบ
เล็กๆสวยสวยมาก
เฮ้ยดูดิ Amazing
เธอ
ชอบอ่ะเธอกว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นเนาะ
งานอาร์ตแบบเนี้ย นานนะ
ไม่น่าล่ะ handmade อ่ะมันถึงแพงอ่ะเนาะเออหัวสมองใช้เวลา
ทั้งฝีมือทั้ง ระยะเวลา
เอ
มันแบบ
อ อเมกอันนี้แตงโมแตงโมแตงโมโอโอโอ
แตงโม แตงโม แตงโมลูกโตโตราด
อันนี้มันบอกโอ้ย
อี ไอ้
เธอฉันกลัว
เธอ อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวเฮ้ยแต่เหมือนมากเลยนะดูดิ
เอ้ยยา เหมือนดิเหมือนแบบว่าจะงับคนกินนะ
เหมือนมาก เหมือนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ดูแล้วเพลินเหมือนกันเนาะอะไรแบบเนี้ย
เพลินเพลินคือแบบว้าวว้าวว้าวมันทำให้เราเสียวได้ทุกวินาทีเลยนะ
แอปเปิลแอปเปิล
อ่ะแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอ่ะ
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเฮ้ยเธอเขาแกะตรง นี้สวยนะ
What's up man อะ
เธอดูแบบมันเหมือน
เฮ้ยเหมือนงูเลยอะเขาวงกตเธอ
มันลึกอ่ะ มันมีมิติอ่ะ เขาวงขดเหรอ
วงเฮ้ยเธอสวยอะ
เธอ มันมีมิติมาก
อะสวยเวอร์ โอ้โห จากลูกแอปเปิลธรรมดาทำให้มันมีราคาเป็นร้อยร้อยล้านได้ oh my god คลิปนี้ใครไม่บอกคอมเมนต์มาเลยอะ
ว้าว ว้าวมาก